ท่านหญิงนาชื่อเล่นท่านนะฮะชื่อจริงคือพระนางรำไพ ตอนนั้นเป็นหม่อมเจ้ารำไพ ก็ไปโนเนียโนเนียกันคงจะปล้ำกันแล้วไงกันเลยถอนมั่น พระพันปีท่านเสียพระทัยมากแต่ทำไงได้ ก็เลยก็ได้กับพระพระนางรำไพ นะสวยราช ก็ พระปกเกล้าท่านเป็นคนน่ารักมากแต่ท่านเป็นคนอ่อนแอนะครับคนอ่อนแอ และเข้าใจว่า คง พูดกันอย่างชาวบ้านคง ให้ความสุขพระนางรำไพไม่ได้นะครับ ก็เลยเขาไปลือกันว่าพระนางรำไพ รัชกาลที่เจ็ดคุณต้องเข้าใจนะครับท่านเป็นลูกคนสุดท้อง ของพระพันปีหลวงท้องนี้ท่านมีห้าองค์ในพระพันปีทูลขอพรพิเศษรัชกาลที่ห้าเลยเมื่อสมเด็จพระบรมองค์ใหญ่สิ้นสมเด็จพระบรมองค์ใหญ่ท่านเป็นท้องพระพันภาษาก็มาเลือกพระมงกุฎเกล้าซึ่งเป็นท้องพระพันปี ท่านมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอห้าองค์ที่เป็นผู้ชายท่านมาขอให้ ลูกท่านได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ก็สมปรารถนาองค์แรก องค์ที่สองตายก่อนองค์ที่สามองค์ที่ตายก่อนหมดเลย เมื่อองค์สุดท้ายพระปกเกล้าองค์สุดท้าย และตอนนั้นนะครับเมื่อรัชกาลที่หกจวนจะสิ้นแล้วเนี่ยทูลกระหม่อมบริพัตรซึ่งเป็นคนละท้องนะครับ ทูลกระหม่อมบริพัตรแล้วก็ทูลกระหม่อมแดง พ่อของ ในหลวงองค์ที่แล้ว สองคนนะทูลกระหม่อมแดงกับทูลกระหม่อมเอียดน้อยคือทูลกระหม่อมพระพระปกเกล้าบอกควรจะถวายราชสมบัติให้ กรมพระนครสวรรค์วรพินิจเพราะท่านรับใช้มา รัชกาลที่ห้าไว้เนื้อเชื่อพระทัยมาก รัชกาลที่หกทำงานหนักรัชกาลที่หกก็หาว่าท่านเป็นกบฏกบฏแล้วควรจะถวายแผ่นดินให้ท่านนี่ทูลกระหม่อมบริพัตรบอกไม่ได้หรอก ทูลกระหม่อมพ่อรับสั่งอย่างนั้นแล้วไปเปลี่ยนไม่ได้ท่านก็เลยลงถวายบังคมเชิญให้พระปกเกล้าเสวยราชขออย่างเดียว อย่าให้พ่อตามมายุ่ง เรื่องนี้ผมเล่าไว้แล้วนะครับในเรื่องสัมภาษณ์ท่านหญิงจงจิตถนอมนะไปดูได้ได้เลยแล้วไอ้ที่ผมบอกอย่าให้พ่อตามมายุ่งเนี่ย ท่านหญิงมารยาทท่านเซ็นเซอร์นะแต่ผมดื้อเอาลงไปจนจนได้ นี่คือเรื่องพระปกเกล้าเสวยราชพระเหตุนี้นะครับแล้วก็พระปกเกล้าเนี่ย เมื่อท่านเรียนที่อังกฤษ พระพันปีหลวงมั่นท่านหญิงพิไลนะครับหม่อมใจพิไลเลขาลูกสมเด็จกรมพระยาดำรงมั่นกันเลยนะครับหญิงพิไลเป็นเป็นเป็นหม่อมเจ้าที่เรียบร้อยมากน่ารักมากเนี่ยประทานคำนำให้ผมด้วยในหนังสือเล่มล่าสุดของผมเนี่ย ทีนี้พอท่านหญิงพิไลก็แบบคนไทยเนี่ย มั่นกันแล้วก็ไม่อยากให้ไปใกล้ชิดรักษาตัวห่างๆไว้เป็นคู่มั่นเฉยๆ นี่กลับมาตอนนั้นก็ท่านหญิงนา ลูกสมเด็จพระสวัสดิ์ท่านหญิงนาชื่อเล่นท่านนะฮะชื่อจริงคือพระนางรำไพ จนนั้นเป็นหม่อมเจ้ารำไพ ก็ไปโนเนียโนเนียกันคงจะปล้ำกันแล้วไงกันเลยถอนมั่น พระพันปีท่านเสียพระทัยมากแต่ทำไงได้ ก็เลยก็ได้กับพระพระนางรำไพ นะสวยราช ก็ พระปกเกล้าท่านเป็นคนน่ารักมากแต่ท่านเป็นคนอ่อนแอนะครับคนอ่อนแอ และเข้าใจว่า คง พูดกันอย่างชาวบ้านคง ให้ความสุขพระนางรำไพไม่ได้นะครับ ก็เลยเขาไปลือกันว่าพระนางรำไพมีชู้นะครับจริงไม่จริงผมไม่รู้นะ แต่ที่ลือนี่ลือหนาหูเพราะว่าพระหม่อมราชวงศ์สมัครสมานเนี่ย ราชเลขาของพระนางรำไพ ไปอังกฤษก็ไปด้วยกัน แล้วเรื่องนี้หม่อมมณีเขียน ประวัติของของเธอเองนะฮะ เพราะหม่อมมณีนี่เป็นลูกสะใภ้พระพระปกเกล้า พระปกเกล้าก็เอาเอาลูกของอาท่านมาเป็นลูกนะครับ เพราะฉะนั้นสมบัติเนี่ยยกให้ ให้ลูกครึ่งหนึ่งให้เมียครึ่งหนึ่ง ตอนนั้นท่านสงสัยแล้วสงสัยว่าเมียท่านจะ ไม่ให้เรียบร้อยเท่าไหร่ พระปกเกล้าก็ไปสวรรคตที่อังกฤษนะเพราะว่า เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้า ท่านก็โอนอ่อนผ่อนตามเขาแต่ทีหลังท่านเห็นว่าพวกนี้ก้าวหน้าเกินไป ท่านก็เลยขัดขวาง เพราะตอนนั้นพญามโนมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรก ท่านก็วางแผนจะพญามโนนะครับว่าจะยึดอำนาจคืน ยี่สิบสี่มิถุนายนสองสี่เจ็ดห้าคณะราษฎรยึดอำนาจได้ เคราะห์ดีนะครับ ยังไม่ทันครบปีเลยยี่สิบมิถุนา พญาพหล กับหลวงพิบูลหลวงสุขชลาศัยสามคนยึดอำนาจคืนมาได้ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่พระปกเกล้าท่านวางแผนแล้วท่านท่านล้ม เมื่อ ยึดอำนาจการปกครองแผ่นดินได้แล้วทุกคนเท่าเทียมกันหมดในทางกฎหมาย แต่อาจารย์ปรีดีเท่านั้นไม่พอ ต้องลดช่องว่างระหว่างคนรวยคนจนด้วยท่านถึงเสนอเข้าโครงเศรษฐกิจแห่งชาติ เลยถูกหาเป็นคอมมิวนิสต์ตอนนั้นเจ้าคุณมโนจะเป็นใหญ่อยู่ก็ขับไล่อาจารย์ปรีดีออกไปอยู่เมืองนอกปีหนึ่ง พออาจารย์ปรีดีกลับมาก็ตั้งคณะกรรมการไต่สวนนะว่าท่านไม่เป็นคอมมิวนิสต์แน่แล้ว ก็ให้เป็นรัฐมนตรีพระปกเกล้าบอกเป็นมหาดไทยก็แล้วกันเพราะว่ามันไม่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 มีความคิดความอ่านอะไรนี่ แต่ใช่ไหมครับอาจารย์ปรีดีก็มาจัดระบบเทศบาลเลือกตั้งต่างๆนะ ถึงกระนั้นก็ตามเถอะ พระองค์บวรเดชก็ไม่พอใจมากเลย แล้วก็เรื่องเกิดกบฏบวรเดชขึ้น แล้วก็ในหลวงท่านบอกท่านตั้งตัวเป็นกลางแต่ความจริงท่านไม่เป็นกลางท่านอุดหนุนพระองค์บวรเดช เรื่องนี้ท่านหญิงภูลพิสมัยเขียนเลยครับท่านหญิงภูลพิสมัยเนี่ยคุณจะชอบท่านไม่ชอบท่านก็แล้วแต่แต่ท่านเล่าตรงไปตรงมาเลย ว่าพระองค์บวรเดชมาขอเงิน รู้สึกได้ไปจากพระคลังครั้งที่สองแสนได้ไงแต่ก่อนเยอะนะครับสองแสนเทียบเวลานี้ก็ไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านแล้วก็แล้วรองแม่ทัพท่านก็หม่อมจงอี พญาเสนาสงคราม ก็เอาเงินมหามงกุฎไปอีกเพราะเวลานั้นสมเด็จวชิรญาณวงศ์ ยังยังไม่เป็นสังฆราชนะครับสมเด็จวชิรญาณวงศ์ท่านชื่อชื่นหม่อมราชวงศ์ชื่นนพวงศ์ด้วยกันเงินเงินมหามงกุฎหายหายไปอีกสองแสน ตอนเจ้าคุณพหลเตรียมจะถอดสมเด็จวชิรญาณวงศ์เลยนะครับก็ไกล่เกลี่ยกันไปไกล่เกลี่ยมันก็เลยเรียก เรื่องเรื่องความเป็นมาตอนนี้พระ นี่พระปกเกล้าท่านไม่สำเร็จแล้วท่านก็เลยขออนุญาตรัฐบาล ท่านอ้างว่าไปไปผ่าพระเนตรที่อังกฤษแล้วท่านคิดจะสละสมบัติเลยหลายเรื่องที่ท่านยอมไม่ได้ทางฝ่ายรัฐบาลก็ส่งเจ้าพระยาศรีธรรมธิเบศรซึ่งเคยเป็นเสนาบดีของท่านมาก่อน แล้วก็ส่งหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ซึ่งตอนนั้นเป็น เข้าใจเลขาธิการ คณะรัฐมนตรี และคุณดิเรกชัยนามเป็นรองเลขาสามคนนี้ไป ไปเฝ้าที่อังกฤษที่แรกพระปกเกล้าก็ไม่ให้คุณดิเรกเข้านะทีหลังก็เอาเข้าไปคุณดิเรกท่านเป็นคนเรียบร้อย ทำจดบันทึกต่างๆ ก็เป็นอันว่าแน่นอนแล้วท่านคงจะสละสมบัติก็ให้หลวงธำรง รีบบินมาแต่ก่อนบินมาเป็นของยากนะครับบินมา ตอนขาไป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 เรือกับบิน และคุณดิเรกกับเจ้าพระยาศรีก็ไปเฝ้าพระองค์เจ้าอนันทมีดล ซึ่งตอนนั้นเรียนหนังสืออยู่ที่โลซาน กับน้องท่านพี่สาวท่านนะและหม่อมสังวานดูแลก็ไป ทูลว่าพระปกเกล้าสละสมบัติจะขอให้พระองค์เจ้าอนันต์เสวยราชหม่อมสังวานบอกท่านไม่มีไม่สิทธิ์ขาดทั้งหมดอยู่ที่พระพันวษาซึ่งเป็นย่า เมืองไทยก็ไปไปเกลี้ยกล่อมพระพันวษา พระพันวษาเห็นว่าถ้าเผื่อหลานท่านไม่รับก็คงจะหมดราชวงศ์นี้แต่เลยให้หลานท่านรับพระปกเกล้าเองในใบสละสมบัติ ท่านก็บอกว่าไม่ตั้งใครแทนท่านแต่ว่าโดยการสืบราชสันตติวงศ์มันก็ต้องมาทางพระองค์เจ้าอนันต์อยู่อยู่ดีนอกจากนั้นแล้วตอนนั้นอาจารย์ปรีดีเป็นใหญ่เป็นโต เห็นว่าทูลกระหม่อมแดง พ่อพระองค์เจ้าอนันต์เนี่ยท่านเป็นคนหัวก้าวหน้าเป็นรักประชาธิปไตยแล้วได้เมียเป็นคนธรรมดาสามัญ ไม่ได้เอามาเป็นหม่อมห้ามนะแต่งงานกันเอิกเกริกเลยเห็นว่าท่านยกย่องคนธรรมดาสามัญแล้วท่านเองที่แรกทูลกระหม่อมแดงเนี่ยท่านเองแต่ก่อนนี้เรียนเยอรมันนะครับเมื่อสงครามโลกครั้งแรกเรารบกับเยอรมันเนี่ยต้องการประกาศให้ทหารอาสาไปรบ ท่านก็อาสาไปรบนะครับท่านบอกว่าชาวนามันตายเพื่อเจ้ามาเยอะแล้วเจ้าควรจะตายเพื่อชาวนาบ้างเขาก็ไม่ให้ท่านไป ท่านก็เลยเปลี่ยนไปเรียนแพทย์เพื่อจะรักษาคนยากคนจน กลับเมืองไทยแต่ก่อนมีโรงพยาบาลเดียวเนี่ยครับศิริราชเขาก็ไม่ให้ท่านตรวจคนไข้อนาถาท่านเป็นเจ้าฟ้าไม่ได้ท่านก็โกรธลาออกเลยเลยไปตรวจพวกคนโรคเรื้อนที่เชียงใหม่ทำงานพวกมิชชันนารีเชียงใหม่ แล้วกลับมาใช้ท่านก็จากไป เพราะฉะนั้นอาจารย์ปรีดีถึงบอกนี่ก๊กนี้เป็นก๊กประชาธิปไตยถึงเสนอให้พระองค์เจ้าอนันต์แต่ก่อนนี้การเจ้าแผ่นดินนี่ต้องรัฐสภาต้องรับรู้ แล้วไปอ่านดูครับสภาของมันเก่งนะมันถามซอกแซกซอกแซกสารพัดเลยพิมพ์ครั้งแรกเนี่ยไม่เปิดเผยตอนหลังนี่เปิดเผยหมดเลยก็เป็นอันว่าพระองค์เจ้าอนันต์ได้เสวยราชแทนรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่เจ็ดอยู่ที่อังกฤษแล้วท่านก็ฟ้องร้องกันนะครับทางฝ่าย รัฐบาลก็หาว่า ท่านสละสมบัติแล้วเนี่ยตามประชาธิปไตยเนี่ย ไม่ว่าพระเจ้าแผ่นดินทำอะไรจะต้องมีผู้รับสนองพระราชโองการแต่ถ้าไม่ทำเช่นนั้นท่านเอาเงิน พระคลังที่ไปใช้เป็นเงินส่วนตัวเอาไปหลายล้านปอนด์เลยทีเดียว ก็ฟ้องรู้สึกจะแพ้แพ้รัฐบาลนะเขาก็ยึด อย่างวังไกลกังวลอย่างของท่านนะครับเขายึดวังสุโขทัยกับส่วนพระองค์เขาก็ยึดรัฐบาลยึดรัฐไปหมดเลยก็จะเป็นในแง่หนึ่งพระปกเกล้าท่านเป็นคนที่น่าสงสารมาก และผมได้ยินข่าวจากอาจารย์ปรีดีนะครับอาจารย์ปรีดีบอกว่าถ้าเผื่อท่านไปเฝ้าตัวเองอาจจะรอมชอมกันได้อาจารย์ปรีดีท่านบอกตอนนั้นท่านเป็นเด็กนะท่านก็คงไม่ฟังท่านแต่ที่จริงอำนาจจริงๆในทางฝ่ายพลเรือนอยู่ที่อาจารย์ปรีดีเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแล้วก็ท่านก็เลยไป สวรรคตที่อังกฤษเป็นเจ้าเจ้านายที่ตั้งพระทัยดีแต่อ่อนแอแล้วก็พูดอย่างชาวบ้านก็ประสบความล้มเหลวมากกว่าสำเร็จ